งัดมาเลยจ้า
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นนี่อัดวิดีโอโทรศัพท์มาเลย
นี่ครับชะโดไซส์ประมาณ2 โล เนี่ยปลาส้มนะ โอ้โหกัดเต็มๆโหดจังเลย สับทะลุเลยครับไซส์ประมาณโลกว่าโลครึ่งถึงเกือบ2 โล นะครับ กับ X-Bait เต็มคำวันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาอัดคลิปนะ พอดีเรือเรามีปัญหานิดหน่อยกะว่าจะเอา เรือขึ้นไปซ่อมนะครับแล้วก็ แป๊บๆแถวนี้ครับแถวตามหน้าเขื่อนแบบนี้ กัดเหมือนกันนะ X-Bait ตีย้ำๆย้ำๆเหมือนกันเลย โอเคขอบคุณครับ มีตัวด้วยมีตัวด้วย มีตัว จิบนี่ จิบนี่ ดู จะเขียวเลยตัวเนี้ย โอ้หลุด หลุดหลุดหลุด โอ้ย ก็ไม่มีอะไรนะหลุดเฉยเลย เอาไหมไม่ กัดสองทีอยู่สองทีเลย กระสูบมาแล้ว กระสูบแอบช่วย โอ้สายใหญ่ด้วย มาแล้วกระสูบ <laughs> ตะกี้ชะโดกันตรงนี้โอ้โหหลุดได้ไงอ่ะสับแล้วสับอีกไม่น่าหลุด กระสูบหลุดแล้วก็ลากมาเฉยๆครับ ไซส์มัน 7-8 ขีดนะตัวนี้ โอเค ขอบคุณครับ
ไปคนอย่างเดียวเหรอ
ฮะ ไม่ต้องถ่ายก็ได้ แม่เตะถ่ายชะโด เจ้า <laughs> บอกแล้ว sinking ได้ผล <laughs>
ตกใจเลย
sinking ได้ผล sinking ได้ผลขึ้นมาช่วยเลย
เราไม่ได้ดูด้วยนะ
<laughs> สาว่าจะตีเล่นๆตัดเฉดเลย gripper
ตกใจเลยอะสะดุ้งเลยอะ
กัดใกล้ๆครับ กิ้ง ไม่กัดปัดเบด
วิ่งมาแบบวืบแบบเห็น
เห็นตัวเลยไหม
แต่ว่าถ่ายไม่ทันเดินดูตาข้างนอก
ไม่ทันได้ถ่ายหรอกดูแล้ว ไม่เป็นไรครับ ชิวๆวันนี้ แต่ก็มีผลงานแล้วนะ <laughs> มีงานหลายตัว ขนาดชิวๆนะ สูบไซส์สวยครับเก็บนะเก็บบอกเลยเก็บ วันนี้ จะเอาไปให้น้องๆที่ร้านครับโอเค เนี่ยแถวนี้สวย กระสูบ กระสูบ โอ้โหใหญ่ใหญ่มากกระสูบตัวนี้ บอกเลยใหญ่มาก โห ขึ้นดิ ดูดิความใหญ่ดิ โหกระสูบโทนภูมิพล โอ้โหโลกว่า พอแล้วอุ้ยติดนิดเดียวเอง กับงาน X เบสครับ กระสูบ วันนี้กระสูบกัดแต่ X เบสเลยนะ คือตีล้วงอะไรก็ไม่กัดพอกัดปั๊บตีล้วงก็ไม่กัด 3-4 ตัวก็ไม่กัด ขึ้นมากัด X เบสเรื่อยๆนะครับ มีผลงานเรื่อยๆนะครับ นี่เกี่ยวนิดเดียว สีดำ สีดำกับกระสูบไซส์โลครึ่งได้ครับตัวนี้ใหญ่ ใช้ได้เลยความใหญ่หนักแน่นจริงๆเลยดึง ของครับ กระสูบ โทษทีโทษทีงัดโทษไปหน่อย งัดสักกระจุย ตามหาชะโดครับกระสูบกัด ก็ได้กระสูบมา ตามหาตัวดำนะหาตัวดำๆ นะครับทริปที่แล้วกัดตรงเนี้ยแต่ยังไม่เจอตัวลมมันแรงนะ มันน่าจะอยู่ลึกครับ โอเคกระสูบได้กระสูบ ปลอบใจครับ โอเคครับ สปูนจัมโบ้ครับตอนนี้ เราจะล้วงตามตอไปเรื่อยแล้วก็ขุดตามตอปลาชะโดมันขึ้นจิบด้วยนะ แล้วก็จะหาตีสปูนไปในตัวเพราะ ผิวน้ำมันไม่กัดละมันเริ่มมันเที่ยงแล้วนะตอนนี้มันเที่ยงละผิวน้ำไม่กัดเพราะว่าเนี่ยครับลมด้วยแล้วก็อากาศมันเริ่มร้อนนะครับล้วงอย่างเดียว นะครับ ปลากระสูบแน่เลย อยู่ตามเสากระสูบจริงๆด้วย <laughs> กัดสปูนจัมโบ้ครับ <laughs> กะจะล้วงพวกไอชะโดนะ กระสูบไซส์ใช้ได้อยู่เหมือนกันไม่ใหญ่มากครับ ขัดสปูนนะครับ ตีล้วงตามเสาปลามันเกาะอยู่กับเสา กัดเลยฝากด้วยครับสปูนจัมโบ้ครับ ขอบคุณครับ แต่วันนี้อากาศดีแล้วก็เดี๋ยวไม่อะไรสู้เย็นไม่ได้หรอก แต่นี้ไม่แน่เท่านี้มันยังขึ้นป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่ไง ปลายังไม่ค่อยลอย เย็นๆช่วงนี้มันจะนิ่ง ชะโดชะโดชะโด เขียวปัดเลยตัวเนี้ย หนุนเหยื่อมัน หนุนเหยื่อมัน ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ทะลุ จังหวะแรกหนุนเหยื่อครับ เนี่ยทะลุเลย โอ้ตอนนี้ประมาณ3 ถึง 4 โล ซ้ำครับซ้ำจนได้ครับ เนี่ยอากาศมันลมไม่แรงเท่าไหร่แล้วอากาศตอนนี้มันพัดมานี่มันไม่ใช่ร้อนนะ บ่าย 2กว่ามันเย็นครับ เราความรู้สึกเราเย็นเลย ปลาก็เริ่มลอยนะครับผมก็กลับมาตีไอตัว เหยื่อผิวน้ำอีกครั้งหนึ่งไอตัวบัตเบด ครับ สับทะลุเลย ตอนนี้ผมใช้คันแข็งเลย นะครับ เอกเบสครับนะครับ สับทะลุ ทะลุตานะทะลุฝั่งนี้นะ ตอนตัวนี้ผมจะเก็บเลยทะลุตาไปแล้วเสีย ตาเสียนะครับ ประมาณ3กว่า 3 ครึ่งได้ตัวเนี้ย โอ้กัดโหดตัวแรกหนุนมาทีนึง ซ้ำไปทีหรือ2ทีจำไม่ได้แล้วกัดอีกบ๊อบเลยครับ รอซ้ำนะครับ ฝากด้วยครับ เอ็กเบสเต็มคำครับ ไว้ใจได้เสมอครับ ขอบคุณครับ